สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้เนาะตอนเช้านะครับ เอฟ ซี ก็ออกมาหาเห็ดนะครับ เอฟ ซี บริเวณโคกเนาะอันนี้เขาเรียกว่าดานคอยนะครับ เอฟ ซี นี่ภูตากมองนะฝนยังตกอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็หาเห็ดเนาะไม่ได้นะครับได้ก็ไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี อยู่ในตะกร้านี่ครับก็เขาว่าเห็ดละโงกออกนะครับ เอฟ ซี แต่ผมไปมาแล้วนะครับ เอฟ ซี เดินทางมาแล้วเนาะก็หาเห็ดมันไม่ออกนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่ได้เยอะเนาะฝนตกลินนะครับ เอฟ ซี ภูตากมองอันนี้ก้อนหินนี่จะปูจะปุ่มอยู่ครับ เอฟ ซี อันนี้เรียกว่าด่านคอยเนาะเดี๋ยวชมบรรยากาศก่อนนะครับ เอฟ ซี ชมวิวชมภูภูตากมองโอ้ยฝนตกลินก็อ่ะดีกว่าไม่ตกเนาะตกมาก็จะได้มีน้ำใส่ที่นาแต่มันตกไม่แรงเนาะไปทีนี้ได้ก็ไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี เห็ดนี่อยู่ในก้าเนี่ยเนาะทั้งเห็ดผึ้งขมเห็ดตาไข่เนาะเห็ดละโงกสามสี่ดอกนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูตอนเอาเนาะเพราะว่ามันออกไปเยอะเมื่อวานนี้ก็รีบดำนานะครับ เอฟ ซี ก้อนหินกระโปงจะปีนอยู่นะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ไม่ได้ถือไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาเนาะก็รีบกลับนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวฝนตกแรงทางเดินนะครับโอ้ฝนก็ตกอะไม่ได้เนาะได้พอกินนะครับ เอฟ ซี ก็กลับเดินทางกลับบ้านเนาะมันออกไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะก็ขอโทษนะครับคิดว่ามันจะออกเยอะๆถ้าออกเยอะๆนี่เห็นเยอะๆนี่ผมจะถ่ายคลิปให้ดูไม่มีนะครับ เอฟ ซี ดำนาก็รีบนะครับเมื่อวานนี้เนาะรีบดำนาโอ้เสียงเสียงพระตีกลองเนาะอยู่ที่บ้านโน่นนะครับซีอยู่ทางนี้เนาะบรรยากาศฝนก็ตกนะตกมาข้าวจะได้สวยข้าวจะได้งามเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็ตก เมื่อคืนเมื่อเช้านี้เนาะว่าจะออกมาแต่เช้านะครับซีออกมาหาเห็ด กับ ฝนตกเนาะ ก็ โน่น เจ็ดนาฬิกา กว่าๆเนาะ ออกมาจากบ้านนะครับซีเพราะว่า ฝนตกเดี๋ยว มอไซค์ เสียเนาะ ขี้เกียจเดินขี้เกียจ เข็นรถกลับ ทางเดินนะครับ นี่ โอ้ย ทีนี้ วันนี้นี่ไม่หมานเท่าไหร่นะครับสิหาเห็ดนี่ มัน ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าเนาะ เมื่อวานนี้เขาได้เยอะอยู่นะครับซี ที่ภูเขาโล้นเนาะ ผมเคยเห็นแล้วนะครับซีผมถ่ายคลิปให้ดูเนาะ นี่ โอ้ ต้นไม้ประดู่ใหญ่จริงๆ ต้นนี้เนาะ ต้นไม้ประดู่นะครับพี่ซี ฝนยังตกอยู่นะครับ หนาวแล้วนะครับพี่ซี ขนาด เดิน เดินนี่เดินไกลมากนะครับพี่ซีหาเห็ดนี่ ยังหนาวอยู่นะครับฝนตกเนาะ โอ้บรรยากาศน่านอน อยู่ที่บ้านเนาะ นอนห่มผ้านะครับพี่ซี ทีนี้ดำนาก็เหลือแต่ ตาก้า ก็ประมาณ ไม่นานหรอกนะครับพี่ซีดำก็เสร็จเนาะ เมื่อวานนี้เสร็จไปสองแปลงโอ้ย หลังขดหลังงอหมดเลยนะครับพี่ซี กับช่างพงแม่มาต่อยเนาะ สามสี่คน ห้าคนเนาะจ้างอีกสองคน มาช่วยนะครับพี่ซีตรงที่แปลงมันยากเนาะ เห็ดก็ พูดถึงเห็ดเนาะ ก็มัน ถ้าแต่ก่อนนี่ฝนตกแบบนี้นะครับพี่ซี ก็จะออกเนาะ อันนี้มันออกไปแล้วนะครับครั้งหนึ่ง หรือว่ามันจะออก ยังจะออกอีกเนาะ ต้นเปือยใหญ่ ขนาดเดินตามถนนตามทางเนาะยังเดินยากนะครับไอซี กล้องมันเลย ไม่นิ่งเนาะ มันเป็นป่า เป็นดง เป็นป่า คล้ายเป็นโคก เป็นดงเนาะ ออกไปแถวบริเวณที่หาเห็ดเป็นโคก ทางไปนะครับพี่ ส่วนทางกลับก็เคยเห็นแล้วเนาะ ถ่ายให้ดูแล้ว เดินยากจริงๆครับ เป็นก้อนหินเนาะ เดินยากกว่าทางเส้นโน้น อ่ะ เห็ดก็ได้พอแกงเนาะ คิดว่ามันจะออกเยอะนะครับพี่ ไปดู เดินไปดูก็ไม่มีนะครับพี่ แต่ละที่เนาะ ได้ก็ได้ ทั้งเห็ดผึ้ง เห็ดตาไคร่ เห็ดละโงกเนาะ เห็ดผึ้งขมนะครับพี่ เอาพูดง่ายๆว่าเห็ดรวมมิตรนะครับพี่วันนี้ โอ้ วันนี้วันที่ สิบแปด สิบเก้า โอ้ย อีกไม่นานเนาะ ฝนตกใส่เข้าพรรษา อืม ปีที่แล้วนะครับ สี่ดำนาเนาะ เสร็จตั้งนานนะครับ สี่ข้าวเขียวหมดแล้ว มาปีนี้เข้าพรรษา จะเข้าพรรษาข้าวดำนายังไม่เสร็จนะครับสี่ เขาก็หลายคนเนาะ ที่ไม่มีน้ำเนาะ เขาก็รอฝนเหมือนพวกผม นี่ครับ ถึงนี่แล้ว ถึงต้นกระบก ต้นกระบกใหญ่ อยู่ใกล้กับบริเวณที่พวกผมเคยมาหาปูเนาะ ปูหินนะครับนี่ ร่องน้ำตรงนี้ ใกล้ๆนี่ครับสี่ มันจะเป็นร่องน้ำที่พวกผมมาหาปูหินเนาะ แต่ปีนี้นี่สงสัย เพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับพี่ น้ำไม่ไหล ฝนตกมามันก็ไม่ไหล ตรงนี้แล้วครับพี่ นะ นี่ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ